สวัสดีครับ มาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันในค่ำคืนวันนี้นะครับผม วันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับวันที่ 9 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้ครับในช่วงสุดสัปดาห์ครับแน่นอนว่าฟุตบอลเตะกันมากมายนะครับ วันนี้นะครับเรื่องของทัศนะวันนี้เราจัดมาให้ 3 คู่ด้วยกันนะครับ ไปดูคู่แรกนะก็ควรจะเป็นคู่ที่ทุกท่านรอคอยเลยนะครับเพราะว่าจะเป็นศึก บิ๊กแมตช์นะครับระหว่างทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ พบกับลิเวอร์พูลนะครับก็ จะเตะกันที่เอเตียสเตเดียมนะครับในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับผม สถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับแมนซิตี้อยู่อันดับ 3 นะครับมี 19 คะแนนจาก 10 เกมนะครับ ก็ตามหลังอาร์เซนอลจ่าฝูงอยู่ 7 แต้มนะซึ่งวันนี้อาร์เซนอลพลาดนะครับทำได้แค่เสมอกับทางซันเดอร์แลนด์ไป 2-2 นะครับ ส่วนลิเวอร์พูลครับ ตอนนี้อยู่ที่ 6 นะครับมี 18 คะแนนจาก 10 เกม ถ้าวันนี้ชนะได้นะครับจะขึ้นไปเป็นอันดับ 2 ที่ 21 คะแนนนะครับส่วนซิตี้ถ้าเกิดชนะวันนี้จะขึ้นไปเป็นอันดับ 2 เช่นกันที่ 22 คะแนนนะครับผม ก็ดูแล้วเกมนี้น่าจะสู้กันสนุกเลยนะครับถ้าไปดูจากฟอร์มการเล่นช่วงหลังนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยต้องบอกว่าปีนี้มีปัญหาอยู่เยอะนะอย่างที่บอกไปคือมี จุดที่ต้องแก้ไขอยู่มากเลยแต่ว่า ผมมองว่าการชนะมาใน2เกมล่าสุดเนี่ยในการชนะวิลล่า 2-0 แล้วก็ชนะมาดริดมา 1-0 ในแชมเปี้ยนส์ลีกก็น่าจะได้เรื่องของความมั่นใจกลับมาบ้างนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ย การไปเยือนเอติฮัดก็ถือว่าเป็นงานที่ยากนะแล้วก็ซิตี้ชั่วโมงนี้ต้องบอกว่ากำลังฟอร์มแรงมากๆเลยนะครับถ้าไม่นับเกมที่แพ้วิลล่า 0-1 เนี่ย ซิตี้ไม่แพ้ใครมาตั้งแต่วันที่ชนะแมนยูนะครับก็คือช่วงกลางเดือนกันยายนนะครับคือตั้งแต่กันยายนช่วงกลางเดือนจนถึงตอนเนี้ยแพ้เกมเดียวคือการแพ้วิลล่านอกนั้นชนะมารัวๆเลยนะครับชนะมา10 เกม จาก 13 นัดนะครับฟอร์มแรงมากๆแล้วก็จุดเด่นเลยคือเกมรุกโดยเฉพาะเออร์ลิงฮาแลนด์ครับที่กำลังทำประตูได้อย่างต่อเนื่องนะครับผม ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าจริงๆก็ชื่อว่าเป็นเกมใหญ่ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าใครจะมีความเด็ดขาดมากกว่ากันซึ่งการเจอกันที่นี่เมื่อปีที่แล้วก็เป็นลิเวอร์พูลนะครับที่บุกมาชนะได้ ถึงเอติฮัดเลย 2-0 นะครับซึ่ง การเจอกันช่วงหลังเนี่ย ลิเวอร์พูลไม่แพ้แมนซิตี้เลยนะตลอด4เกมที่ผ่านมาโดยเป็นการชนะ 2 แล้วก็เสมอ 2 นะครับ แต่ว่าผมว่าปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆซิตี้ดูดีกว่านะในภาพรวมทั้งเรื่องของทรงบอลเรื่องของเกมรุกโดยเฉพาะกองหน้าตัวเป้าอย่างฮาแลนด์ที่ยิงกระจุยกระจายนะครับส่วนลิเวอร์พูลครับอย่างที่บอกไปคือปีนี้มีปัญหาเยอะนะแนวรุกมันได้จัดจ้านเหมือนปีก่อนแล้วก็โมซาลาห์ก็ไม่อยู่จุดที่ดีที่สุดนะครับปัญหาเกมรับก็มีการรับมือกับลูกตั้งเตะต่างๆก็เป็นปัญหาเหมือนกันผมเชื่อว่าเกมนี้ก็ผมยังมองว่าซิตี้ภาษีดีกว่านะผมเชื่อว่าเกมนี้มีโอกาสที่จะชนะได้มากกว่านะครับผม ไปต่อกันที่คู่ระหว่างสตุตการ์ดครับเจอกับอัลส์บวก ส่วนตัวคิดว่าคู่นี้ใส่ๆเลยนะเพราะว่า ผลงานมันสวนทางกันมากๆนะครับคือสตุตการ์ดครับเตะมาช่วงหลัง8เกม ชนะไป6แพ้2นะครับแล้วเล่นในบ้านด้วยวันนี้นะครับส่วนอาร์สบวกที่ตรงกันข้ามเลยนะครับนอกจากชื่อชั้นจะเป็นรองกว่าแล้วผลงานยังระส่ำหนักด้วยนะครับ อาร์สบวกตั้งแต่30 สิงหาคมจนถึงตอนเนี้ย เตะมาเบ็ดเสร็จ11เกม แพ้ไปถึง7เกม ชนะเกมเดียวอาการหนักมากนะครับเพราะว่าเกมนี้ก็ไปเยือนสตุตการ์ดที่จะบอกว่าพร้อมกว่าผลงานดีกว่าทุกอย่างดีกว่าหมดผมเชื่อว่าเกมนี้ โอกาสเก็บ3แต้มก็น่าจะเป็นของเจ้าถิ่นมากกว่านะครับ ปิดท้ายกันที่แอตเลติกบิลเบาเจอกับโอเวโดครับในลาลิกาสเปน คู่นี้ต้องบอกว่าจริงๆผลงานไม่ดีทั้งคู่เลยนะบิลเบาก็เป็นปีที่ต้องบอกว่าเป็นปีที่ปัญหาเยอะมากนะครับเกมรุกไม่ได้จัดจ้านเหมือนแต่ก่อนนะแล้วก็มีปัญหาเรื่องเกมรับอีกนะครับผู้เล่นแต่ละคนก็เริ่มโรยลาด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่าวันเนี้ยเจอกับน้องใหม่อย่างโอเบโดที่อาการหนักกว่าเยอะเลยนะครับโอเบโดแพ้มารัวๆเลยนะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยอยู่ท้ายตารางนะครับ ถ้าวันนี้จริงๆผมมองว่าโอเคอาจจะเป็นการพบกันของสองทีมที่ผลงานย่ำแย่แต่ถ้าว่ากันปอนต่อปอนเนี่ยบิลเบาดูภาษีดีกว่าเชื่อว่าเกมนี้น่าจะเน้นเต็มที่เพื่อเรียกความมั่นใจกลับมาเชื่อว่าน่าจะชนะได้สบายๆอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะแล้วนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่คัดมาฝากกัน สวัสดีครับ